ก็จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆวันนี้มันเหมือนแบบเรามาทำความรู้จักกันเนาะให้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม ใช่มาเล่นเกมมาเวิร์กช็อปกันแล้วก็มาคุยเรื่องบทเรื่อง
ใช่
character อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยส่วนตัวแล้วเราก็ จริงๆการเวิร์กช็อปมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันทำให้เราแบบใกล้กันมากขึ้นคุยกันทั้งเรื่องส่วนตัวด้วยเรื่องงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ให้รู้จักกันมากขึ้นครับ
ค่ะใช่
ก็เรียกว่าเป็นประเดิมงานแรกเลยเราก็อยากมาค้นหาความท้าทายใหม่ๆได้เจอนักแสดงใหม่ๆบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ก็คือโดยส่วนตัวเราอะค่ะเรายินดีร่วมงานกับพี่ฉอดโดยตลอดที่ผ่านมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาที่โอกาสเวลาเหมาะสมแล้วเราก็ทำเต็มที่ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมละครของเราด้วยนะคะสามีเงินผ่อนค่ะ
จริงๆอันนี้ที่ฟังจากพี่ติ๊กผู้กำกับนะครับคือเรายังคงความแซ่บร้อนแรงไว้แต่ว่าอันนี้จะเป็นโรแมนติกดราม่ามากขึ้นมีความนุ่มนวลมากขึ้นครับ
ใช่ ค่ะคือขวัญเชื่อในตัวพี่ฉอดอะนะคะเพราะว่าอย่างพี่ฉอดกับพี่เอสเนี่ยคือก็เหมือนกับบุคคลอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในวงการมานานแล้วก็มองเกมขาดมองตลาดขาดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะหยิบจับเรื่องอะไรเนี่ยคือพี่เขาก็ต้องมีความมั่นใจวิเคราะห์มาดีแล้วว่าอันเนี้ย
อ่า
work เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกกลิ่นอายอีกกลิ่นอายหนึ่งของพี่ฉอดกับพี่เอสว่าอยากให้ทุกคนติดตามกันว่าเรื่องนี้มันจะแปลกใหม่แหวกแนวไปแบบไหนค่ะต้องคอยลุ้นกันดูค่ะฝากไปเลยจ้า
ครับผม ก็ยังไงฝากติดตามชมนะครับสามีเงินผ่อนเวอร์ชันรีเมคครั้งนี้ว่าจะมีความแตกต่างความแปลกใหม่ยังไงบ้างนะครับแล้วก็มาดูเคมีของเราสองคนด้วยครับ
ใช่ค่ะเรื่องแรกนะคะ